สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานเฟย่ามานะครับผมวันนี้ก็เป็นร้านที่เตรียมพื้นที่พร้อมขายนะครับด้านหลังอาจจะรกๆหน่อยนะเพราะว่าเป็นทำประเพณีขึ้นบ้านใหม่นะครับขึ้นร้านใหม่นะแต่ว่าเขายังไม่ให้คือผู้เฒ่าผู้แก่ยังไม่ให้เก็บของที่นำมาขึ้นร้านขึ้นบ้านนะครับออกไปจากจุดนี้นะครับเพราะต้องให้ครบ3วันวันนี้ก็น่าจะครบวันที่3แล้วล่ะนะครับทีนี้เนี่ยตามคำสัญญานะครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับค่าก่อสร้างนะครับก็คือหลังจากที่ถูกดีมีการปรับนโยบายในการรับสมัครใหม่นะครับที่เป็นในส่วนของที่ไม่ใช่ร้านเดิมครับเป็นร้านที่ขึ้นใหม่ก็ได้เป็นที่เปล่าๆนะครับสร้างขึ้นใหม่ก็สามารถทำถูกดีได้เนาะอันนี้เป็นรายการนะที่ผมจดมา มีหลายคอมเมนต์มากนะครับ ผมไม่ได้แคปมานะมีมากจริงๆแล้วก็มีทางโทรศัพท์ด้วยว่าอยากจะรู้ค่าก่อสร้างเพราะว่าเขาอาจจะไป adapt apply นะครับเข้ากับพื้นที่ของเขานั่นเองนะครับที่จะมาทำการก่อสร้างในตรงนี้นะสร้างเสร็จนะครับผมสัญญาจะมาเล่ารายละเอียดให้ทุกคนได้รับฟังกันเนาะนะครับตรงนี้ก็อยู่ในห้องนะครับอาจจะเสียงก้องๆหน่อยนะขออนุญาตนะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าช่างมันจะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของร้านผมเนี่ยผมจ่ายไปเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับวันที่3ธันวาเนาะนะครับผมจะเปิดร้านจริงๆ12ธันวาคมครับผม12 12 2022ครับผมเลขสวยมากนะครับก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะครับก็เหมือนเดิมครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปอันดับแรกๆที่ผมอัพลงไปแล้วก็กดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็การแนะนำคลิปให้บุคคลท่านอื่นได้รับชมนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับและขอกันทุกคลิปนะครับผมขอกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับเราที่ท่าน partner ท่านไหนที่ดูคลิปผมนะครับในช่อง A&N Channel นะครับหลายๆคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของร้านโชควิทยาพาณิชย์แล้วก็ร้านเฟย่ามานะครับถ้าชมแล้วนะครับตัดสินใจที่จะตัดใจสมัครนะครับเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยนะครับร้านเฟย่ามาร์ทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์รหัส TD 0038789นะครับ TD 0038789นะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็อยู่ในตรงนี้เลยนะครับหน้าจอนะครับท่านสามารถทักมาถามโทรมาถามได้เลยนะครับใครที่ให้เครดิตนะครับแนะนำฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครนะครับฟรีค่าสมัครแล้วก็แนะนำฟรีขอแค่ให้เครดิตกันก็พอนะครับผมก็จะช่วยแนะนำท่านนะครับในทุกขั้นตอนเลยนะครับติดขัดปัญหาในส่วนไหนก็สามารถโทรหรือว่าวิดีโอคอลมาหากันได้เลยนะครับผมก็ ถ้าใส่นะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับอ่ะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยเนาะเดี๋ยวผมจะพูดไปเดินไปนะครับก็อาจจะบางทีอาจจะทำให้ลายตาบ้าง แล้วก็ต้องแข่งกับเสียงรถนะครับอยู่ถนนเห็นถนนไหมครับมันอยู่ ก็ถือว่าติดถนนเลยนะครับก็พยายามปิดในทุกช่องทางเพื่อไม่ให้เสียงรถเข้ามาแต่ว่ามันจะเป็นเสียงกล้องของห้องแทนนะครับโอเคในวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีพวก คือพื้นที่นี้ถมดินขึ้นมานะครับประมาณใช้รถประมาณ15เที่ยวนะครับ ผมก็จะเดินมาห้องสต็อกด้วยนะครับพวกมีเสานะครับเสาทั้งหมด11ต้นนะครับไซส์ L นะของผมเป็นไซส์ L นะครับเสาทั้งหมด11ต้นนะครับผมไม่มีเสากลางร้านนะครับตรงนี้ผมออกแบบมาไม่ให้มีกลางร้านเสากลางร้านเพราะว่ามันจะเกะกะในชั้น shelf วางของอะไรเงี้ยผมก็เลย เวลาวางให้เขาวางเรียงยาวไปเลยนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ พวกทรายพวกหินพวกเหล็กต่างๆนะครับเหล็กโอ้โหใช้แบบหลายร้อยเส้นมากเพราะว่า มันเกือบ200เส้นอะเหล็กนะครับท่านบนเพราะว่าตรงเสาบริเวณนี้มันต้องถักนะ เสาตรงเนี่ยครับ มันต้องถักเสานี้ถึงเสานั้นต้องถักเพราะว่ามันไม่มีเสา มันต้องถักเหล็กนะครับแต่อันนี้มันจะเปลืองค่าเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีเสาเนาะค่าลวดเชื่อมค่าไฟเบอร์ค่าสเปรย์พ่นเหล็กใบตัดอะไรต่างๆเนาะอันนี้มันเป็นรายละเอียดขององค์ประกอบนะครับพวกอิฐพวกหิน อะไรพวกอิฐบล็อกแก้วอะไรต่างๆผมใช้ประมาณ8ลังนะครับลังละ6ก้อนนะครับก็ปูนนกเขียวพวกฟองน้ำนะครับตรงนี้ที่อันนี้คือต้องบอกว่าแนะนำอย่างละเอียดละกันนะครับอย่างที่บอกไปเนาะนะครับ ก็ผมจะไม่ได้บอกราคาของอุปกรณ์นะครับว่าแต่ละต่างพื้นที่นะครับต่างพื้นที่ต่างแต่ว่าราคาช่างเนี่ยก็อาจจะไปเทียบกันได้นะแต่ว่าราคาอุปกรณ์เนี่ยมันก็ต่างร้านวัสดุนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอิฐนะครับอิฐบล็อกตรงนี้ใช้ 1,515 ก้อนก็เหลืออยู่ด้านนอกไม่กี่ก้อนนะครับตึกนี้นะครับ ร้านนี้นะครับร้านไซส์ L ใช้อิฐ1,000 กว่าก้อนนะครับผม ใบแรกผ่านไปทิ้งไปเลย มาดูใบที่2นะครับเป็น พวก เหล็กฉากประตูด้วยนะครับประตูอุปกรณ์ทาสีนะครับที่ เพิ่มเข้ามาครับกระเบื้องกระเบื้องตรงนี้นะครับกระเบื้อง นะครับกระเบื้องตรงนี้นะครับผมใช้ขนาด30x 30เพราะว่าราคามันถูกคือในเรื่องของกระเบื้องเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นร้านเดิมพื้นเดิมเขาก็อนุโลมนะจะสังเกตได้ว่าบางพื้นที่เนี่ยนะครับ กระเบื้องคือเขาเน้นตามมาตรฐานสีขาวนะแต่บางพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นสีอื่นสีลายอะไรต่างๆเพราะว่า มันก็จะเป็นในส่วนของตามแต่ละบริบทไปเพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันคงจะรื้อกระเบื้องมันคงไม่ใช่นะครับเขาก็อนุโลมอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นร้านสร้างใหม่เนี่ยแนะนำให้เป็นสีขาวขนาด40ด้วยนะอันนี้30ผมก็ขอไปอีกขอเป็น30ได้ไหมเพราะว่า30มันราคาถูกกว่าเขาก็โอเคอนุโลมไป30ได้นะครับในส่วนของสันไทยนะครับ โอเคกระเบื้องผมประมาณ 19,000 กว่าๆผมตีไป 20,000 ละกันนะครับบวกค่าน้ำมันด้วยเพราะว่าอันนี้คือเราจ้างไม่ได้จ้างเหมานะจ้างเป็นค่าช่างนะครับ ปูก็ตารางละประมาณ110 บาทนะครับ ปูกระเบื้องนะครับค่าปูกระเบื้องประมาณตารางละ110นะครับ แล้วก็ค่าสันไทยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสันไทยทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะครับก็ 43,000นะครับค่าสันไทย 43,583 บาทนะครับค่า CPAC 10 คิวอันนี้ก็คือถือเป็นCPAC เนี่ยเราได้คิวละ 1,550เราโชคดีหน่อยที่ร้านเรานะครับพี่สาวนะครับเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง เขาก็เลยใช้เครดิตนะครับสันไทยเองก็ดีนะใช้คือในความโชคดีนะครับอันนี้คือจะเทียบกันไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดบางร้านที่เป็นร้านวัสดุแล้วก็อาจจะเทียบได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าร้านไหนที่ไม่ได้มีเครือญาติหรือว่าเป็นร้านเป็นเจ้าของร้านวัสดุเนี่ยก็อาจจะได้ราคาที่เป็น ราคาเต็มเขาเนี่ยประมาณ 1,800 นะ อันนี้เราก็ได้ประมาณ 1,550 ก็คือพี่สาวใช้เครดิตนะครับของร้านซื้อให้นะครับในของ CPAC เราเอามา 10 คิวนะครับในการเทพื้นตรงนี้ก่อนปูกระเบื้องนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวก ค่า สีทาตรงนี้รวมๆแล้วนะครับของสี ภายในเนี่ยคือให้ขาวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ้านะครับฝ้าผนังนะครับ สีทาฝ้าสีทาผนังอะไรนี้คือคนละเบอร์นะครับเพราะว่าสีทาผนังไปทาฝ้ามันไม่กินนะครับรอบแรกคือผมต้องซื้อสีทาผนังมาทาใหม่รวมๆแล้วก็ประมาณ10,000นะครับของสีทั้งภายนอกภายในนะครับที่ผมซื้อมาทา นะครับแล้วก็อุปกรณ์ไฟนะครับไฟนี่ที่เป็นพัดลมเนี่ยที่เห็นไหมครับพัดลมแล้วก็หลอดไฟที่เห็นตรงนี้มี4แถวอันนี้2แถวด้านหลังผมนี่แถวละ10หลอดแล้วก็อันแถวละ6หลอดนะครับด้านหลังไปอีกนะครับ ก็ผมซื้ออุปกรณ์ทั้งพัดลมทั้งไฟแล้วก็อุปกรณ์ติดกล้องนะครับกล้องวงจรปิดนะครับทางบริษัทจะส่งมาให้แค่ตัวกล้องแล้วก็อุปกรณ์บางอย่างแต่อุปกรณ์บางอย่างเราต้องซื้อเองนะครับผมรวมๆแล้วนะครับทั้งไฟทั้งพัดลมที่ผมซื้อแล้วก็อุปกรณ์ติดกล้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ย 18,000นะครับผม แล้วก็ค่ากระจกนะครับกระจกด้านหน้านี่กระจกตรงนี้นะครับด้านหลังผมนะครับกระจกฝั่งเดียวเนี่ยนะครับกระจกฝั่งเดียว 16,000นะครับผมต่อแบบไม่รู้ว่าจะต่อยังไงกับช่างทีแรกเขาบอกราคา18,000เกือบ 19,000 18,500มั้งนะครับเกือบ 19,000ผมก็เลยต่อลงไปจนเหลือ 16,000อ่ะ <laughs> ต่อเก่งนะครับผมแล้วก็ประตูม้วนนะครับสองฝั่งนะอันนี้ก็ต่อเหมือนกันนะครับที่แรกเขาบอกว่าบานละ 16,000นะครับ ฝั่งละ 16,000นะ ผมก็ต่อให้เหลือฝั่งละ 15,000นะครับก็เลยได้3จ่ายไป 30,000นะครับโอเคแผ่นที่2ก็มีประมาณนี้นะครับมาดูแผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นสุดท้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของค่าช่างแล้วแหละนะครับค่าฝ้าเพดานนะครับคือผมเป็นฝ้าเรียบแต่ตามแบบของถูกดีเขาจะให้ใช้ T-bar แต่ผมรู้สึกว่า T-bar มันไม่สวยผมก็เลยขอใช้ฝ้าเรียบแล้วกันนะครับ ก็รวมเหมาทำฝ้าเนี่ย 50,000 ถ้วนเลยเป็นอุปกรณ์ของเขาหมดเลยนะครับอุปกรณ์เข้าหมดเลยเราไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ฝ้านะครับก็คือด้วยความที่ผมเป็น คนที่มีงานประจำนะครับผมก็เลยเกรงว่าอาจจะไม่มีเวลานะครับที่จะไปซื้อของให้ช่างผมก็เลยจ้างเหมาเลยนะครับฝ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ 50,000นะครับก็ประมาณ100 112 ตารางได้อยู่หรอกเพราะว่าถ้าวัดตามพื้นที่ขายจริงๆนะครับฝ้านี่ก็ประมาณ100 112 ตารางนะครับเหมา 50,000นะครับผมแล้วก็ ค่ายกมุงบวกกันศาสตร์นะครับยกมุงเขาเอาเสานะครับเป็นเสาละ1,000 กว่าบาทนี่แหละรวมๆแล้วมัน 24,000อ่ะนะครับทางตั้งเสาแล้วก็มุงหลังคานะครับก็ 24,000นะครับอันนี้ค่าช่างนะก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็ ค่าปูพื้นเทพื้นนะครับ เรามี ซีแพคมาเทใช่ไหมเขาก็เทเขาก็ปูให้เราอะทำให้มันเรียบๆอะนะครับ 10,500 บาทที่เขาเอากับเรานะครับที่เขาเก็บนะครับกับเราแล้วก็ค่าก่อฉาบนะครับก่อรอบนี้เลยที่เห็นเนี่ยก่อผนังฝั่งนี้นะครับก่อมาห้องสต็อกด้วยนะครับตรงนี้แล้วมาถึงตรงข้างหลังผมนะครับ เขาเอา 36,000นะครับค่าทำค่าก่อแล้วก็ค่าฉาบนะครับก่อฉาบเสร็จนะครับ 36,000แล้วก็ รวมค่าช่างติดปาถะนะครับคือผมให้เขาทำชั้นในห้องสต็อกนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเนาะเป็นค่า อะไรต่างๆที่เป็นค่าช่างนะครับที่เขายังที่เป็นนอกเหนือในการทำ ปูเท ปูกระเบื้องด้วยแหละนะครับมันจะมีค่าปูกระเบื้องค่าออกเหล็กทำ เนี่ยเหล็ก ที่เป็นชั้นตรงนี้นะครับชั้นตรงนี้ก็คือเขาก็รวมด้วยนะครับ ค่าอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นที่เราที่นอกเหนือจากที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับเป็นค่าช่างเนี่ย 31,570 ที่เขาคิดกับเรานะครับ แล้วก็ค่าปู ค่าเทพื้นด้านหน้าตรงนั้นนะครับเทพื้นด้านหน้า ตรงที่มี อันนี้ครับเทพื้นด้านหน้าเนาะ ก็ 4,000 บาทนะครับที่เขาทำเอาออกกับเราเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ CPAC นะครับ ใช้ในส่วนของ การผสมปูนนะครับผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับฝ้าเมื่อก่อน ฝ้ามันจะไม่ได้รู้สึกเรียบแบบนี้นะ ฝ้ามันจะเป็นแบบคือเอาสีผนังสีขาวมาทาแล้ว มันจะเห็นรอยเขาโปะไว้ครับเยอะผมก็เลยซื้อสีทาฝ้าโดยเฉพาะมาทามันก็เลยดูเรียบดูสวยขึ้นมาก็เลยตั้งช่างมาทาฝ้าให้อีก 1,500 นะครับ แล้วก็ระบบไฟนะครับผมวางระบบอยู่ด้านบนนะเป็นระบบคือให้เขาซื้อเหมาระบบแล้วก็บวกค่าช่างนะครับไฟของผมเหมาระบบบวกค่าช่างแล้วก็ คือผมบอกไปอุปกรณ์ไฟผมซื้อเองแต่ว่าผมเหมาระบบเดินไฟด้านบนแล้วก็เป็นค่าช่างนะครับ 40,200 บาทนะครับเพราะว่ามีการทำเพิ่ม2จุดเขาก็คิดจุดละ100นะครับก็เป็น 40,200 บาทอันนี้ค่าไฟรวมๆแล้วนะครับระบบไฟผมจ่ายไปประมาณ 50,000 บวกอีก1,000ด้วย1,000คืออย่างนี้ พัดลมตัวนี้เลย เขาเหมือนเขาทำให้ไม่โอเคอ่ะ ผมก็เลยจ้างช่างอื่นมาทำค่าระบบไฟ 59,200 นะครับในส่วนของระบบไฟที่ผมได้จ่ายไปนะครับก็จะมีค่าโครงสร้างค่าระบบไฟนะครับแล้วก็คือระบบไฟผมรวมกับค่าจำกล้องวงจรแล้วนะครับค่าติดกล้องแล้วครับเพียงแค่ซื้ออุปกรณ์ของกล้องมาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมจะรวมทั้งค่าทุกค่าเลยนะครับ หลังนี้นะครับเบ็ดเสร็จนะครับ หลังนี้ไซส์ L นะครับ112 ตารางนะครับ พื้นที่ขาย 92 ตารางที่เห็นอยู่นี้นะพื้นที่ขาย 92 ตารางสต็อก 20 นะครับ 20 ตารางนะครับรวมแล้วนะครับผม 477,655 บาทนะครับอันนี้คือค่าก่อสร้างทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นอีกหนึ่ง แบบนะครับที่เราสามารถที่จะไป adapt apply กับพื้นที่เราเนาะจ้างช่างเท่าไหร่นะครับค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเนาะนะครับพร้อมขายนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะผมถมดินด้วยนะครับ 477,655 บาทก็อันนี้คือณตอนนี้เลยนะเฉพาะค่าก่อสร้างเราก็สามารถทำได้นะครับขายได้เอางี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับค่าก่อสร้างนะครับไซส์ L เฟย่ามาร์ทนะครับสาขา 2 ของโชควิทยาพาณิชย์นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับมา นำเสนอนะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเมื่อให้ไปเทียบกับพื้นที่ของตัวเองกับบริบทของตัวเองนะครับว่าจะยังไงนะสามารถที่จะเอาไป adapt apply นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาแล้วก็สนใจที่จะทำธุรกิจร้านถูกดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาเจาะในเรื่องของค่าก่อสร้างอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ไม่มีรายละเอียดอื่นนะครับส่วนรายละเอียดอื่นผมขออนุญาตทำในคลิปต่อไปเพราะว่าเกรงว่าคลิปจะยาวไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็เหมือนเดิมครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็แนะนำคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นท่านอื่นได้ชมคลิปในช่องผมต่อไปหลายๆคนนะครับผมและสุดท้ายนะครับขอกันเหมือนเดิมนะครับถ้าว่าที่ partner ท่านไหนนะครับชมคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆในช่อง A&N Channel นะครับตัดสินใจนะครับที่จะสมัครเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยนะครับร้านเฟย่ามาร์ทหรือว่าตอนที่ท่านไปเซ็นสัญญานะครับตอนสมัครไม่ได้ใส่เนาะ ตอนไปเซ็นสัญญานะครับท่านสามารถใส่ร้านแนะนำนะครับร้านเฟรย่ามาร์ทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวข้อมูลขึ้นหน้าจอนะครับช่องทางการติดต่อผมก็ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะครับผมก็ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับแนะนำฟรีนะครับขอแค่ให้เครดิตผมก็พอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ